คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
โดนเลเบลนะชุบเลยชุบ
ไปเลยครับ
กลุ่มใหญ่เขาโดนตำรวจต้องมาไหมตำรวจ
เลเบลโดนโดนเหรอ
ไม่ เราต้องเช็คก่อน
พี่จอยช่วยได้ไหมตรงรีวิวอ่ะ
เยอะได้แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่มีพวกเขาเหรอครับเลเบลอ่ะมีพวกเขาเหรอ
ใช่ใช่มีแค่สอง
วันวันหาที่แอบ
โอ้ยหน้าสอนอนะ ไม่ต้องมาแบบเขาเขาเต็มสอนอเลยอ่ะ
มันโดนตำรวจเยอะไหมมันโดนตำรวจเยอะไหม
เขาตีตำรวจอยู่สอนอเต็มเลย
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนกันล่ะมามาสนามม้ากันก่อนดิมาเต็น
สอนอไหนสอนอในเมืองหรือนอกเมืองครับคือนอกเมืองตอนนี้ฆ่าเขาได้เลย
เอา แยก
ใครใครเจอมานอกเมืองฟังฟังใครเจอมานอกเมืองฆ่าได้เลย
ก็จับเลยได้ปะครับใครจะโดนมวยจับเลยได้ปะจับเลยได้ปะจับเลยจับเลย
พี่จอยเจอไหม
ตอนนี้ไปแล้วไปไกลแล้ว
ที่พี่ผ่านมา
ไม่ถ้าถ้าไม่เจอแล้วพี่มารวมกันก่อนได้ไหม
เมื่อคนกี้กล่องซ่อมมันอ่ะสามห้าศูนย์
ได้ได้
โดนปล้นหมดตัวเลย
สามสองอะผมว่าไหวนะเว้ยตอนนี้มันมันเกมตำรวจเยอะมากมามาตีในเมืองได้รวมแล้วมันรีบรีบมาตีเขาในเมือง
รีบมารวมสนามม้า
รีบรวม
วอนวอนวอนเยอะเยอะเยอะกี่คนอ่ะบอกพอบอกได้ปะ
ไม้แล้วมึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ยไอ้สัสเร็วเร็วเร็ว
เนี่ยเขาอยู่หน้าสอนอเต็มเลยคือไหวนะเว้ย
ไม่มารวมสนามม้าก่อนจะได้ไปทีเดียวพี่เร็ว
ฮัลโหลสนามม้านะทุกคน
ตำรวจเกือบสิบแล้วเนี่ย
เออเร็วๆมารวมสนามม้าก่อนก็รีบมาดิจะได้ไป
หน้าสอนอที่เหลือที่เหลือลงสนามม้าเลย
โอเคโอเค
คอยรายงานสถานการณ์หน้าสอนอให้
โอเค
พี่เอ๋เมื่อกี้ไปเซ็ตของด้วยนะพี่ใครอะไรอย่างเงี้ยไปไปก่อนได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะสวนเข้าไป
เร็ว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 
ไปได้เลยนะ เพราะว่าเต้ยจะต้องไปอีกทางนึงเมื่อกี้ไปรับเพื่อนเอ๋อมา
ใครมานั่งอยู่นี่วะ
มาไปบวกก่อนเลยไหมล่ะถ้าตำรวจมูฟมูฟไปบวกเลยพี่ว่า
ไปบวกได้เลยเพราะว่าเพื่อนมันแยกกัน ไป
ตายเยอะมากเขาตายเยอะมาก
ไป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 ตรงไหนนะหน้าสอนอใช่ไหม
มาโคตร
มาเติมเรื่อยๆนะพี่
ขึ้นรถ
เอ้ยฟัง
แล้วก็ลงแล้วก็ลง
ใครที่เป็นแบบพวกไม้สองมีพวกแบบต้องเล่นอ่ะรีบลงเลยได้ไหมครับรีบลงแล้วก็ไฟฆ่าแล้วก็เอาขึ้นรถอ่ะเอารีบเอาออกอ่ะ
ฆ่าแล้วฉุบออกนะพี่ฆ่าแล้วฉุบออกนะอ๋อใช่ไหมพี่
เขาน้อยมาก
มีสูตรนะมาโคตรไอซ่อมรถแล้วก็เติมน้ำมันอ่ะที่ปั๊ม
โอเคกำลังไปกำลังสวนไป
ไปไปไป
ไม่เคยรู้เลย
กด E กด E เติมน้ำมันปั๊บแล้วก็กดกล่องซ่อมใช่
นี่กู damage เยอะลง
เขาโดนจับไปเยอะมากรีบมารีบมาครับ
ที่ไหนวะ
แล้วเห็นแล้วมาเซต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 สะพานหน้าสอนอก่อนมาเซตก่อนมาเซตก่อน
มาเลย
สะพานหน้าสอนอ
ยังไม่ถึงไงต้องรีบมานะ
เร็ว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 มาเซตก่อน
มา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 
เลยลำเลยลำเลยลำเลย
ฮัลโหลใครไม่ได้ทำอะไรมานะหาเพื่อนนะ
มารีบมาเร็วกูโดนแล้ว
เทียโซนเทียโซน
ผมกดล็อกรถไว้นะ
ต่อเลยหน้าสอนอหน้าสอนอ
หน้าสนอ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 เราเราหน้าสนอเราหน้าสนอเรา
ไปรวมหน้าสอนอไปรวมหน้าสอนอไปรวมหน้าสอนอ
มาโคตรให้ช่วยช่วยเพื่อนทำนะทำหน้าที่นี้นะ
ได้ได้ผมเล่นชุบเองผมเล่นชุบเอง
เขามีไม่ถึง ยี่สิบเนี่ย
ลงลง
ลงเลยมาเลย
ไอ้เหี้ยกระตุกสัตว์ลำ เอฟ เอส ผมยี่สิบ
เร็ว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 
เออสี่สิบ
เร็วมาลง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 เร็วเร็วมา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 เติมเรื่อยๆมาเติมเรื่อยๆมาเติมเรื่อย
ลำผมลงไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเล่นปืนเล่นปืนเล่นปืนฮัลโหลมาช่วยวอนหน้าสอนอมาช่วยวอนหน้าสอนอฟังกู
ขาลูกโดนสี่แยกขาลูกโดนสี่แยก
ปีผมบอกฮะปี
ยิงช่วยวอนยิงช่วยวอน
ตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
นะไม่ต้อง
มาหน่อยดีมาหน่อยดี
โอ้ตกชิบหายเลยวะ
เร็ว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 
ตกตกตก
ถอยวอนอุ้มมาวอนอุ้มมาวอน
เอาเพื่อนเราไปนะเอาเพื่อนเราไปนะเอาเพื่อนเราไปนะ
บอลคอย
มาโคตร
มองเยอะๆบอลอย่า
มามาเร็วเร็วมาเร็ว
คาลูกบอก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 ตรงทางที่เรามาเลยคาลูกบอกคาลูกบอก
ชุบชุบชุบ
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ฮัลโหลมาหน้าสอนอหน้าสอนอนะโดนยิงไอ้เหี้ย
อยู่นี้
เพื่อนมีหอเพื่อนฟังผมฟังผมข้างหลัง
กูได้กูได้เอาไปอุ้มไปอุ้มไปดิอุ้มไปดิ
ไปหลังไป
ตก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 
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนอุ้มอยู่เฮ้ย
ต้องขอบอกให้ขอบอกขอเพื่อนขอเพื่อน
เฮ้ยหน้าสอนอหน้าสอนอย้ำหน่อยย้ำหน่อยมันไม่มีคน
เร็วคานิกปิดถูให้หมดคานิกปิดถูไหมคานิกปิดถู
ปิดถูให้หมดนะปิดถูให้หมดนะปิดถูให้หมด
หมด
อุ้มศพออกด้วยอย่าลืมอุ้มศพออกอย่าลืมเด็ดขาด
เฮ้ยเร็วเร็วทยอยออกไปเรื่อยๆไหวแล้ว
อุ้มศพอุ้มศพมาหลังไฟมีอยู่
มาคนยิงรถเอ้ยเอาสวยสวยรถหลุดรถหลุดเอาไปดิเอาไปดิ
ข้าเราก่อนข้าเรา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 ออกไปเลยออกไปเลย
ชุบแล้ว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 
มาคนยิงมาทั้งหมด
เพื่อนเราอยู่หลังบ้านเพื่อนเราอยู่หลังบ้านเพื่อนเราอยู่หลังบ้าน
ล้มไป
ดันแบบเพื่อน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 
โทษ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 
ตกนะตกนะ
อยู่หลังบ้าน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ล้มไอ้ชิบหาย
หลังบ้านได้นะเพื่อน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหน
ไปดีเพื่อนด้วย
เจบีต้องให้ไปรับเปล่า
มาคนกันมา
เจบีว่าไง
อย่าชนอย่าชนอย่าชน
ไม่ชนไม่ชนไม่ชนโทษโทษโทษ
ไปรับ
นี่วงแดง
ท่าเรือ
ตีตีตีคนออกนอกวงแดง
ก่อนเลย
โหพี่รวมรวมสี่แยกรวมสี่แยกแล้วตีคนออกนอกวงแดงมาดัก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 คนออกวงแดงดักคนออกวงแดงพี่
จับจับ
ดัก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 ตีตีกระจกออกวงแดง
ไหวไหวไหว
กระจกออกวงแดงพี่
เอาเพื่อนมาโคตรเอาเพื่อน
แป๊บแป๊บแป๊บผมหน่อย
ขอรถขึ้นหน่อย ได้ดักได้มันน้อยมาก
ตำรวจเข้าวงมาตำรวจเข้าวงมา
ตรงไหน
สูตรนี้ได้นะสูตร
ไปกำลังไป กำลังไปกำลังไป
จับที่เบรกอะดิจับมาแต้งดิมาแต้งที่เบรก
ฟัง
พี่ฟังจับสี่แยกจับสี่แยกจับสี่แยก แม่แม่คณิงมาสี่แยกมาสี่แยกมาสี่แยกแม่คณิงมาสี่แยกเร็วๆลง
แม่คณิงมาสี่แยกไม่ได้ทำไมมาสี่แยก
เล่นรอบวงสี่แยกพี่
มาคนลงลงชุบเพื่อนดิลงชุบเพื่อนดิลงชุบเพื่อนดิ
ได้สำรองไปได้สำรองไปเล่นนอกวงเล่นนอกวงสี่แยก
เนี่ยเนี่ยไหวไหวมาน้อยมากมาน้อยมาก
ฆ่าเราฆ่าเราศพออก
ไป
เน้นหน่อยเน้นหน่อย
กักศพมาเยอะดิกักศพมาเยอะดิกักศพมาเยอะดิ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
โอเคโอเคโอเค
เปลี่ยนมีดเลยไหวแล้ว
ลงลง
มาหน่อยดิทีเบรก
ศพมันออกไป
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ตั้งกันไป
ปล่อยมีดมาเลย
แม่คณิงเปลี่ยนมีดให้หมดเปลี่ยนมีดให้หมด
ไหวแล้ว
มีดให้หมดเปลี่ยนมีดให้หมด
รถนี้ปืนรถนี้มา
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเอามีดให้หมด
เอ้ยเอารถออก
ไอ้ปืนหาจับตัวจะหนี
สวยน้องสวยสวยสวยเพื่อน
เฮ้ยใครปืนใครปืนขึ้นรถดีมาเอาศพเพื่อนไป ไปไปไล่ตามเพื่อนคนที่มีปืนไล่เพื่อน
มาแต่มาแต่มาแต่ประมูลประมูลมาดิมาดิ
เอาศพเอาศพ
มาโคตรรถอยู่กลางไฟ โต้โต้โต้
คือครับคือแล้วกลางไฟแล้วคือแล้วมึงเอาศพขึ้นมือเลยไปหาศพไปหาศพที่ซ่อนไว้
ฮัลโหล
แม่คณิงขึ้นรถ
ตบปืน
มาโคตรเอาศพตรงนี้ดิ
ตบปืนตบปืนมาหน่อย
แม่คณิงขึ้นรถก่อน
หลังอู้หลังอู้เร็วหลังอู้
เรื่อยๆเรื่อย
ตามอยู่ตามอยู่หลังอู้แล้วขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาอู้เขาอู้เขาอู้
เดี๋ยวขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ตามมา
ที่กล่องซ่องหน่อยสามห้าศูนย์
อยู่อยู่ในรถอะต้องเอาในกระลา
นะขึ้นเขาอู่เรื่อยอยู่นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลสยามสยามเพื่อนโดนไล่
รีบมารีบมารีบมา
จากสยาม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 
มาช่วยเพื่อนมาช่วยสองคัน
สยามสยามหน้าสยามหน้าสยามสวยสวยเอาดิเอาดิเอาดิยิงล้อมาดิยิงล้อมาดิแต่
จากสีน้ำเงินจากสีน้ำเงินจากสีน้ำเงิน
มาสยามมึงเจอเลย
สยาม
ตามอยู่ตามอยู่
ขัดเอานะเน้นขัดนะเน้นขัดนะ
ฮัลโหลใครใครไล่ไล่ไม้แรกมึงคอต่อดิมึงคอต่อดิใครไล่ไม้แรกอ่ะ
ขอขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มหน่อยถ้าสยามเยอะ
กำลังขึ้นไป
ถ้าสยามเยอะมาเติมมาเติมนี่หน่อยเขาเขาเคลื่อนเขาเคลื่อน
ไป
เขาเคลื่อนใช่ไหม
ขอคนมาเอาศพข้างกองปูนตรงสอนอหน่อยดิ
กำลังไป
ได้ได้ผมไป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 
ไปผมไปไกลจากใน
เหี้ยมัน
เลขคอต่อด้วยนะที่ไล่อยู่
ตรงเนี้ยปูนสองกองไข่หมามาดิ
พี่เล่อย่าลืมศพเดิม
อย่าลืมศพเดิมนะพี่
โอ้เอพีเอผมยี่สิบ
อ่ะพี่คอได้ปะคอได้ไม่ตามเลยปะ
ส่ง จี พี เอส ในข้อความครับพี่
ขอเลิกตามดีกว่าพี่ตรงเขาอ่ะ
ตีพี่มาเอาศพพี่แล้ว
ขอเพื่อนขอเพื่อนขอเพื่อนอยู่แถวแถวลาดบังอ่ะ
มามา
ฟังผมนะ ถ้าตอนเนี้ยเรามันมีเวลาอีกสิบนาทีอ่ะเราไล่เคสเพื่อนก่อนได้นะครับ เราไล่เราไล่ก่อนได้นะ
ถ้าคนมาขับไปเลยนะถ้ามันมา
หอ
ได้ได้
เติ้ลอยู่ร้านหลังสอนอ
อยู่ร้านสอนอ
ก่อนมายัง
ข้างหลังจุกๆตรงซอกเนี่ยเห็นปะ
เล่นปืนแม่งมันอย่างนี้แหละผมบอก
เราเราคามือได้ไม่นานนะเราคามือได้ไม่นาน
จับนาทีจับเวลาเลยสิบนาทีอ่ะอีกสักแปดนาทีอ่ะ
ที่คนที่ไม่มีปืนอ่ะแล้วใครยังไม่ถือศพไหม
ขอฟอร์ชัวร์ทีละห้าทีละสิบนาที
ไม่เกินสิบไม่เกินสิบไม่เกินสิบสิบนาทีนี้ช่วยเพื่อนก่อน
อ้าวคนไม่มีปืนอ่ะใครใครยังไม่ถือศพไหมคนที่ไม่มีปืน
ผมผมผม
ถ้าศพถือนานแล้วก็ก็เตรียมห่อเลย
ตีอยู่ไหน
ห้ามขามือนาน
อย่าอย่าอย่าถือเกินสิบนาทีนะอย่าถือหอกอย่าถือ
ได้ได้ได้เคสยัง
มีศพอยู่ตรงผมกัตเตอร์
ใช่ปะ
ใช่สอง
ไม่ใช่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 คนละแก๊ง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 
เอ้ยของตรงพี่มี
ที่พาวมาตรงที่พาวที่พาวในเมือง
จะเอาจะเอาตัวหลุดเพิ่มไหมเจอแทนหนึ่งคันอยู่ซ้ายมือๆบ้านเนี่ยไปเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อย
ซีนกลับมารับเลยดิซีนรถมันล็อกแล้วอ่ะซีน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฟังว่าหน้าหน้าหน้าสนอไม่มันอันเจียวหมดเลยมันกำลังออกไปตอนนี้มัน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 ไม่ได้ออกพร้อมกันนะมันออกทีละคน
ของพี่ต้องห่อนะศพนี้นานแล้ว
อ่ะฟังฟังเพื่อนหน้าสอนอได้เคสเยอะได้เคสเยอะเอาดิฮัลโหลโหลฟังเพื่อนหน่อยดิ
พี่พี่ขอพี่วอนขออีกคนนึง
เอาศพไปแอบแล้วก็ไปไฟหน้าสอนอไหมล่ะเฮ้ยเอาศพไปแอบก่อนเอาศพไปแอบก่อนแล้วเดี๋ยวไปไฟใหม่
อยู่พาคนนะอยู่พาคัน
ดีเขาอยู่พาว
ไม่ไม่ถ้ามันไม่เยอะ คือตอนนี้ผมว่าคนเราว่างเยอะเว้ยคนเราว่างเยอะเว้ย
เนี่ยเนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ย
จับเลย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 
สองคนสองคนสองคน
อย่านัวอย่านัว
ไม่ต้องมาหมด
สยาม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 
ศพไม่ต้องมา
พี่วอนอยู่ไหนขอขอขอ
ไปที่พาวกำลังไปที่พาว
รถหมดแล้วเนี่ย
พี่วอนมาตรงไงนี่ร้านเสื้อผ้าสอนอ
ไปไปหลังสอนอที่พาวอ่ะ
บุ้มเดี๋ยวผมอุ้มเอง
เบิกเบิกเบิกไปห้าพันเลยไป
มันขึ้นรถมา
เมืองบนเลย
เฮ้ยช้าเกิน เราได้ศพเยอะปะเราได้ศพเยอะไหม
ทีสิบจอดได้ป่ะทีสิบจอดได้ป่ะทีสิบจอดได้ป่ะ
สยามสยามสองคันสยามสองคัน
พี่วอนหยุดพี่วอนหยุด
สยามสองคัน
พาวต่อนะมันต้องไปพาวคนเลย
เทเทศพได้นะมีศพที่ผมหนึ่งคนมีศพที่ผมหนึ่งคนมีศพที่ผมหนึ่งคนนะ
ฮัลโหลโหลโหลมาเอาศพได้ป่ะเพื่อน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 ผู้หญิงผู้หญิงขับอันนี้เอ็มเจ
ลำลำลำเทศพเลยเทศพเลย
เฮ้ยอันนี้ไอผมเสนอนะคนที่มีศพอะไปเลเบลแล้วก็แบกก่อนเลยแล้วก่อนเลยได้ปะแล้วก็คนที่ไม่มีศพอะจะได้เล่นง่ายๆอะ
ขอขอขอกดวอลให้หน่อยได้ไหมครับเตอร์เตอร์จะนับศพ
กดแล้วกดแล้ว
ใครไม่มีปืนหน้าสยามนะรถอยู่หน้าสยาม
หลังเราหนึ่งคันนะทีสิบ
ทีสิบอยู่สยามนะ
ตอนนี้มีแปด
สยามนะหน้าสอนอหน้าสอนอหน้าสอนอสะพานสะพานสะพาน
ไอ้คันหน้าสอนอ
พลาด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 มันพลาดมันพลาดออกเลยเพื่อน
ใครมีศพไปเลเวลไร้กฎหมายเดี๋ยวผมสั่งเองไงคนมีศพอ่ะ
เก็บล้อ
ใครมีศพไปเลเวลไร้กฎหมายเลย
ใครมีศพมาเลเวลไร้กฎหมายเดี๋ยวผมสั่งห่อเองแล้วที่เหลือก็กรุ๊ปใหญ่กันเรื่อยๆเลย
เจ
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ตัวหลุดสองสามตัวเลยสอนอหน้าสอนอ
เฮ้ยไอพวกที่ใครใครมีศพฟังนะใครมีศพมาสอนอไอมาเจอ
เอ้าไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
สวย
กำลังเข้าเมืองเข้า
เลยกดลุกเลยกดลุกเลย
สอนอโคตรเยอะ
มันซ้ำผมมันซ้ำผมเฮ้ยมันซ้ำผมยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
นะ
เขาเติมไอ้หน้าสอนอ
ไอ้เหี้ยกูล่วงไอ้หน้าสอนอนี่มาหน้าสอนอโหลมาหน้าสอนอ
ไฟมาไฟมาไฟหน้าสนอมาไฟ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 มึงลงหลังไปดิ
สอนอหน้าสอนอเลยตัวหน้าสอนอเลยตัวหน้าสอนอ
ไหวไหม
สอนอมันเยอะมากนะสอนอมันเยอะมากนะสอนอเยอะมากเป็นสิบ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 
มาหน่อยมาหน่อย
ไหวไหมพี่
อย่าโยนรถเยอะอย่าโยนรถเยอะ
มาดิมาดิมาดิ
ลงมาอีกมาอีก
เอาไอ้เหี้ยกูยิงตำรวจทำไมยืนอย่างนั้นวะตำรวจ
ไปไปไป
กลับกลับกลับเมืองงั้นงั้นกลับเมืองกลับเมือง
ฮัลโหลมาหน้าสอนอมาหน้าสอนอ
ไปทิ้งศพกลับเมืองไปทิ้งศพแล้วไปช่วยเพื่อนเล่นเร็วๆกลับเมืองไปหาที่แอบทิ้งศพใกล้ๆแล้วไปช่วยเพื่อนเล่น
ตรงมาตรงมามันเยอะจัด
ไปไปไปให้หมดเลยไปให้หมดเลย
แย่งกันสามมึงคุยกันดิมึงคุยกันดิ
มาหน้าสอนอเพื่อนมันเสียน้ำมิ่งนะเนี่ยมาหน้าสอนอเร็วๆเลย
ต้องออกสอนอต้องออกว่ะ
ไปหน้าสอนอนะ
ไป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 
ไปอยู่ไปอยู่
มาหน้าสอนอด่วนเอาศพเอาศพไปทิ้งแล้วไปช่วยหน้าสอนอให้หมดเลย
ไหวไหวมึงใจเย็นตอนนี้
ถ้าชนะคือจบหน้าสอนอถ้าชนะคือจบจบเลยตำรวจช่วยเคสเพื่อนอยู่
เว้ยมีสติเว้ยเราได้
วงหลังวงบนสะพานหลังบนสะพานเร็ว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 
ตำรวจไล่เคสพี่อยู่ไม่
ไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปเข้าเหรอจะเอาเหรออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเสียเปรียบ
จะ
สะพานเร็วเร็วขึ้นสะพานมาหน่อยขึ้นสะพานมาหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
สะพานสะพานสะพานเร็วมันเจอเต็มเลยเร็วสะพานสะพานเร็ว
ไปกันไป
เร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ยามันกินยายิงไม่ล้ม
สะพานสอนอสะพานสอนอเร็ว
รู้เรื่องรู้เรื่องไม่ต้องพูดย้ำไม่ต้องมาย้ำ
ย้ำย้
ใจเย็นใจเย็นไปก่อน
สวยสวยเอ้ยสะพานมาอยู่ในวงแดงอ่ะมึงมึงขับรถสวนขึ้นไปบนสะพานได้ปะสวนวงแดงขึ้นไปอ่ะบนสะพาน
อยู่ฝั่งนี้นี่นี่เห็นป่ะข้างหลังข้างหลังหันซ้ายมาหันซ้ายมาตรงนั้นอ่ะ
มาศพหน่อยมาศพหน่อยกดรถมาศพหน่อยมาศพหน่อย
ไอ้เดินโดนอุ้มสวนมึงขับขับรถมาบนสะพานหน่อยได้ยินเปล่า รถขึ้นมาบนสะพานแม่คันนี้ขับรถผ่าวงแดงขึ้นมาบนสะพานเลย
พาขึ้นมาบนสะพานหน่อยพาขึ้นมาบนสะพาน
ฮัลโหลเพื่อนชุบหน่อยโอเคไม่ตายไม่ตาย
ไปชนรถไปชนรถไป
แม่คันนี้ขับรถผ่าวงแดงขึ้นมาขึ้นมาบนสะพานสามศพเพื่อนเพื่อนเราโดนอุ้ม
โหลมาอันเจลให้หน่อย
เฮ้ยเพื่อนด่วนด่วนด่วนแม่คันนี้ขอด่วนใครไม่มีใครว่างขึ้นมาบนสะพาน
ตายผมได้อีกสองศพ
เอาศพมาขึ้น
ตายเพื่อนตายตรงข้างยี่สิบเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยได้ยินปะขึ้นมาบนสะพานดิ
โหลหันหลังหันหลังเออหันหลังหันหลังยิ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 งให้เพื่อนยิงให้เพื่อนดิเออสวยสวย
ผมได้อีกศพมันมันเกินหนึ่ง
ยิงเองยิงไอ้รถไอ้คันนั้นดิ
พี่ยิงยิงไม่พี่ยิงพี่ยิงคนบนรถผมให้หน่อยได้ป่ะใครว่างป่ะคนหนึ่งอ่ะปืนแดงอ่ะ
เห็นปะเห็นรถข้างหลังบ้านหลังหลังอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเห็นปะเห็นรถเออเออมาคันนั้นปะ
ล่าเลยมึงขึ้นมาบนสะพานหน่อยล่าหน่อย
จับมันอ่ะ
พี่ปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยหน้าผมฮัลโหลปืน
กลับไฟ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 ไม่เป็นไรกลับไฟกลับไฟกลับไฟ
นี่นี่นี่สอนอขาหน้าหน้า
ที่ช่วยผมจะมามาชุบมาชุบ
ผ่าวงแดงแล้วขึ้นเราขึ้นบนสะพานเพื่อนผ่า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 วงแดงแล้วขับรถขึ้นบนสะพานดิเพื่อนโดนเพื่อนโดน
พี่เจพีพี่เจพียิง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 ตัวตัวบนรถกูพี่
จอดเฉยๆขึ้นมาบนสะพานหน่อยเพื่อนขอขอไม้ขึ้นมาบนสะพานหน่อยไม้แดง
ก่อนนะ
เออรับกดอยู่รับกดอยู่พี่ข้างหน้า
เรียกเรียกก่อน
เอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนกดข้างหลังไปเดี๋ยวผมกดข้างหน้าให้
อุ้มหน่อยได้ไหมครับหน้าสอนอหน้าสอนอเลยอุ้มหน่อยได้ปะ
เออมามากูมา
เดี๋ยวเอ้ยเพื่อนลงได้ป่ะเดี๋ยวผมขับให้เดี๋ยวผมขับให้มาขับให้มาผมขับให้มา
เรียกก่อนนะ
โลโลได้ยินไหม
ลงไปใครว่าขึ้นมากับผมคนนึงบ้างมีสองศพ
ลงไปลงไปลงไป
ลุงอุ้มผมเลยอุ้มอุ้มอุ้ม
รถยังอยู่ไหมของเรารถยังอยู่ไหม
ฮะอะไรนะ
ข้างล่างคนนึง
รถรถยังมีไหม
มาเติมน้ำมาเติมน้ำมาเติมน้ำ
มามาโคตร
ไหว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 
ไหวมันมันน้อย
ไหวไหวมันตายแล้วมันตายแล้ว ไปยิงกดไปยิงกดไปเราไปเติมเราไปเติมด้านล่างอ่ะกดไปกดไป
ใครว่ามาเอาศพศพหนึ่งได้บ้างถือไว้ก่อนอ่ะ
ผู้หญิงให้
มาใครใครว่างมาที่ตึก
พี่ผมคนผู้ชายผมคนผู้ชาย
ตึกปูนหน่อยตึกตึกปูนตรงลานรถผมห่อมันไว้
เฮ้ยอย่าอย่าดีเยอะไอวิทย์
กูได้มาแล้วสองศพกูไปแอบสองศพละ
พี่กินยาไป
ผมทิ้งไว้ไกลเลยนะ
นี่นี่ตึกปูนสี่กองไอ้สามกองที่มัน
กลับ ไปเอาศพกลับไปเอาศพที่เดิมกลับไปเอาศพทิ้งไว้ตรงไหนกลับไปเอาศพ
มันโดดมันโดดลงรางน้ำมันโดดลงรางน้ำตามไปหน่อยตามไปหน่อยตามไปหน่อย
ไว้หัวเด้งเลย
มือผมเต็ม
เอาไปเลย
น้ำใช่ไหมพี่
ผมขับให้ไหม
ขึ้นมา
เฮ้ยพี่พาพารถหน่อย
ตรงไหนล้างน้ำ
ดูในข้อความหน่อยมาหาผมหน่อยตรงตึกปูนอ่ะตึกปูนเพื่อน
พี่ผมขอ
กินน้ำก่อนครับตอนนี้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
หนักข้างนอกนิดนึงช่วงนี้
มาโคตรตรงไหนอะล้างน้ำอะ
เมื่อกี้มันโดดมันอยู่ตรงไหนแล้ว
ตกรางน้ำแล้วตกรางน้ำไปแล้ว
อยู่ใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพาน
ไม่ตายมันไม่
ฮัลโหลมาซ้ำดิใต้สะพานใต้สะพานมาซ้ำดิ
เตอร์มีศพเตอร์มีศพ
อะไรเธอกูทีนะมึง
โทรศัพท์อ่ะ
สวยเดี๋ยวมึง
ไปซ้ำไปคนนึง
ปืนปืนดำซ้ำนะปืนดำซ้ำนะปืนดำซ้ำนะ
ตึกปูนไอ้ที่มันจกปูนข้างข้างที่ขายรถอะแฮปปี้
ของพี่เดิมมีศพหรือไม่มีศพ
ฮัลโหลฟังฟังฟังหน่อยตอนเนี้ยมีตัวหลุดอีกเป้า
ขอขอคนไม่มีปืนถือได้ดิ
แถวโรงพยาบาลได้ไหมพี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วของได้ไปแล้วไม่ต้องมาแล้ว
ถ้าไม่มีก็เตรียมตัวห่องั้นอ่ะหาสักที่หนึ่งอ่ะ
มีปืนก็ต้องอุ้มครับมีปืนก็ต้องอุ้มนะคนที่แบบหลักๆอ่ะคนหลักๆอ่ะไม่ต้องอุ้มได้ปะแบบคนที่คอบ่อยๆอ่ะ
ถ้ามันไปทิ้งแล้วมันเกินสิบนาทีอย่างนี้แล้วผมกลับไปห่อได้ปะ
ได้ห่อได้ห่อได้
ไอ้ผมเจอ
ต้องเลือกที่จะห่อเลือกที่จะทิ้งอ่ะ
ใครไม่มีใครไม่มีศพมากับผมก็ดีผมทิ้งไปสองศพนะ
ตรงไหน
เร็วๆรีบๆเซ็ตจะได้ห่อ
สอนอเขาอยู่หน้าสอนอปืนหน่อยดิเขาวนอยู่เนี่ยรถที่เบรก
ปืนไปหน่อยใครว่างปืนไปหน่อย
ใคร
ฟังนะฟังนะอย่าเพิ่งนัววอใครมีศพอ่ะมึงไปเจอเลเบลไร้กฎหมายเลยตอนนี้เพราะเรามีศพแล้ว
มันยิงกูอยู่
กำลังไปพี่
ศพไปหาพี่ก้าน
รถอยู่
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไปกำลังไป
พี่ก้านหนี
กำลังไป
ที่ได้คำสั่ง
ใจเย็นใครไม่มีศพไปหาพี่ก้าน
แล้วใครที่เดิมใช่ไหม
แต่เรามีศพว่ะ
ไม่มีศพไหมใครไม่มีศพไหมศพเหลืออีกอ่ะ
มันตามมากับกูคนนึงไหนอ่ะ
ปืนอ่ะ
ไปพารถก่อนไหม
เติมนะบนสะพานเนี่ยเขาไปเติมนะ
ฮัลโหลไอ้หน้าสอนอเพื่อนโดนไล่อยู่เด้อ
สะพานคือผม
ยี่สิบอยู่บนสะพานยี่สิบอยู่บนสะพานเนี่ยสะพานหนึ่ง
เพื่อนเรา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 
เอ่อมาใครมีศพมาเลเวลแล้วก็หมายเลยได้ป้าไม่งั้นมันไม่ทันนะเว้ยเพื่อนมันนานเกินมันคามือเขานานเกิน
มันต่อไม่ได้ว่างไม่ได้ไม่ว่างไม่ได้นะเว้ย
เอามามามาไฟไป
ถ้าในเมืองมันไม่ได้แล้วอ่ะถ้ามันดูยื้อออกมาก็ได้ครับเราเราค่อยปั้นลงใหม่แล้วงั้นเราไป
ได้เยอะห่อเลย
มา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 
ไปเซ็ตห่อเลย
เอาเลยไอ้ศพเลยแล้วไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมันเสีย timing เว้ยตอนนี้มึงต้องมาห่อแล้ว
ไร้กฎหมายนะไร้กฎหมายเจอกันไร้กฎหมาย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ่ะเจอกันไร้กฎหมายมาทุกคนอ่ะอ่ะเจอกันไร้กฎหมายทุกคนเจอกันไร้กฎหมาย
เจอกันไร้กฎหมายพี่เจอกันไร้กฎหมายพี่เร็วๆเลย
อันนี้คือรถสีฟ้าคือรถหลุดใช่มันใช่ปะ
มีศพมากับผมหน่อยนะผมทิ้งศพไว้ศพหนึ่ง
รถหลุดมันใช่ไหม
เจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งจีมา
น้ำเงินน่ะรถ
โอเคโอเค
เลยพี่ตรงคุกเลยที่เราเซ็ตคุกอ่ะ
นั่นศพ
ในเมืองระวังนะเพื่อนมันป้วนเปี้ยนอยู่นะในเมืองอ่ะ
เอ่อมาหน้าสนหน้าสนหน้าสนมีเพื่อนมันเร็ว
ไม่ไม่ปล่อยได้ป่ะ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 
ไปห่อดีกว่าปล่อยได้ไหมเอาห่อดีกว่าพี่เอาห่อดีกว่า
เราค่อยปั้นลูกใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้
ไปไปเลเวลมันมันช้าแล้ว
ไร้กฎหมายก่อนพี่ไปเร็วๆเลย
ไว้ไหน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 
ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลยขับเลย
ทิ้งไปเลย
ตำรวจออกเมืองนะตำรวจออกเมืองนะตำรวจออกเมืองนะ
เราต้องเล่นด้วยกันหน่อยเว้ย
ใครพี่เปาพี่เปาก่อนมีมีศพ
เส้นไหนพี่เสือ
พี่มีพี่มีศพเหมือนกันน้อง
เส้นหลักเลยเส้นหลักเลยเส้นบาเกตอะ
ล่อมาแล้วก็หมายลุงล่อมาล่อมาแล้วก็หมาย
ลากมาหาเพื่อน
พยายามอยู่กำลังพยายามอยู่โดนยิงยางนึง
ลุงอยู่ไหนบอกก่อนตอนนี้ลุงอยู่ไหน
เออทางไฮเวย์สามท่อเลยสามท่อมาแล้วหน้าคุกใหญ่
ใครผ่านสามท่อรอยิงให้ลุงหน่อย
เขาขอคนหนึ่งอุ้มศพหน่อยวันนี้อยู่อยู่จะถึง
ลุงโป๊กแต่ผมมาช่วยลุงผมอยู่หน้าคุกใหญ่
โอเคนี่นี่มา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 
มามามันมีมีตรงนี้เขาอยู่หน้าหน้าสนเขาอยู่หน้าสนเซนไซ
ไปไปนี่ก่อน
หน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่ครับ
โอ้ย
สองหนึ่งถึงแล้วเดี๋ยวมันมานะ
อ๋อแล้วเขาจะทำไมครับ
ดูมันนะดูมันนะมันมาแล้วนะ
เซตที่เลเวลไร้กฎหมายแล้วรอตีมันถ้ามันจะมามึงมาหาเพื่อนกลุ่มใหญ่ไร้กฎหมายเลย
ลุงไม่มีนะลุงลุงไม่มีนะไปไปไปไร้กฎหมายเลยพี่เร็วเลยเร็วเลยลุงลุงไม่ตาม
ไปหน่อยไปนะหน้าคุกอ่ะ
ไอ้หน้าศพมึงเท่าไหร่
ได้ยินไหมที่นั่นบอกว่าคนนึงคนนึงศพนึงศพนึงที่นั่นอ่ะศพนึงหน้า
ใครไม่มีศพอ่ะตอนนี้เหมือนเขาเหมือนต้องมือว่างกันน่าจะแบบเยอะนะ
เฮ้ยมาเลเวลแล้วก็หมายหน่อยตอนนี้ไม่มีฮอ
ไอ้หน้าไอ้หน้าไอ้หน้าศพมึงมีคนเอาไปยัง
ห่อกันเลยไม่มี
มีแล้วมีแล้วพี่เสือมาแล้ว
ผมห่อสดหมดแล้วอ่ะ
ศพปืนเขาเอาไปแล้วอ่ะ
ผมไม่ต้องห่อแล้วนะศพนานแล้วผมห่อก่อนนะ
เออห่อเลย
ห่อให้ให้อันนึงได้ป่ะใครใครอยู่เลเวลแรก
รวมเร็วหน่อยไม่ต้องไปสนใจคนที่นี่แล้ว
มึงมาเล่นเลเวลแล้วก็หมายมาเล่นด้วยกันเพื่อนเราต้องเล่นด้วยกันเราได้
ศพแล้วแล้วล่าตอนนี้ใครไม่มีห่อที่เป็นปืนหลักป่ะตอนนี้
ยากันตันโปดได้
พี่แบ็คพี่แบ็คพี่แบ็คยังไม่มีห่อเลยพี่มาแล้ว
พี่แบ็คเอาศพเตอร์กับกับกับพี่ดีมันไปมีมีศพเดียว
ดึงได้ดึงได้ใครมีห่อปะ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
มีห่อห่อหน่อยนะ
ตำรวจเริ่มมา
เฮ้ยถ้าช้าเดี๋ยวเพื่อนโดนตำรวจนะเว้ยที่เลเวลไร้กฎหมายอ่ะ
พี่เดิฟเตรียมห่อให้หน่อยได้ป่ะห่อ
เตรียมห่อเตรียมห่อ
เลยตอนนี้ไม่มีเลย
เข้ามาเซเวแล้วนะเข้ามาเซเวแล้ว
ใช่ขับเข้ามา
ไม่เป็น
ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อย
ยังไงเร็วขอไม่เอาขอเลยปะ
เร็วเร็วเร็ว
มายังมายังเร็วไว้หน่อยไว้หน่อยไว้หน่อย
กระเป๋าอะไรพี่โคจิกระเป๋าอะไร
สี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้า
ออกได้เลยป่ะเนี่ย
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อน
เตี่ยวด้วย
เพื่อนไม่มีห่อรีบมาใครใครที่เป็นไงเนี่ย
พี่วานฟังเพื่อน
สองเจ็ดศูนย์มีไหม
เพื่อน
ว่าอยู่ไหนนะ
อยู่ในตู้เนี่ยให้ออกได้เปล่า
ไอสเปรย์
ได้ออกได้ออกได้
มันอยู่เลเวลและกฎหมาย
ฮัลโหลไอไอนี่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 เอาเอาเอาศพไปไหนเอาศพไปไหนโหลผู้หญิง
แล้วบอกแล้วบอก
เอาศพไปให้ผมหน่อยเอาศพไป
พี่รีมัสสองคนน่ะ
มีศพปะ
นี่นี่มีมี
อ๋อโอเคโอเค
มีถุงห่อปะ
มีหอยป่ะ
เรียกอะไรเตอร์
โอเคแค่นั้นพอแล้ว
เฮ้ยเอาเอาเอารีมัสอุ้มสองเลยรีมัสเดี๋ยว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 ต้องไปช่วยเพื่อน
ผมไป
มาลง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 
มามาเติ้ลพี่อยู่หน้าสอนอในเมือง
คนมีห่อมือก็ต่อแถวหน่อย
คนไหนคนไหนไม่มีห่อ
ระเบิดแฟ
โฟกอ่ะลุงโฟกเสียง
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับลุง
เร็วเร็วเร็วมี
พีเตอร์พีเตอร์เอา
ห่อเลยป่ะห่อเลยป่ะ
ได้ห่อแล้วได้ห่อแล้ว
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
เตอร์เตอร์มีห่อแล้วเตอร์
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห่อเลยคือห่อห่อเลยตอนเนี้ยแล้วใครที่ไม่ได้ห่อมาลงที่หน้าคุกด่วนด่วนด่วนเลยขอด่วนด่วนนะใคร
มองมองเซ็ตกลุ่มใหญ่ให้หน่อยกลุ่มใหญ่ตามของนะ
พี่แบ๊กพี่แบ๊ก
ไม่ใช่พี่แบ๊กไม่ใช่อุ้มไปเลยผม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 ปืนผมปืน
โอเค
ใครไม่มีห่อหน้าคุกพี่ใครไม่มีห่อหน้าคุก
ตรงนี้ตรงนี้มียัง
แล้วถ้าสมมติฟังผมนะใครจะไปซ่อมอ่ะไปหน้าคุกใช่ปะแล้วไปตรงรูอ่ะรูหน้าคุกก็มองแล้วก็เอารถกันให้เพื่อนซ่อมอ่ะนึกนึกออกปะไอ้ตรงรูหน้าคุกอ่ะไอ้ที่มันเข้าได้ช่องที่ช่องทางเดียวอ่ะ
โหลรีบทำนะทำอะไรรีบทำนะทำอะไรรีบทำนะอย่าช้านะ
เล่นนอกเมืองก่อนนะเล่นนอกเมืองก่อนนะ
โอ้ยยังแตกอีกไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยชีวิตกูนี่
ไอ้ศพอุ้มให้หน่อย
ว่าแล้วไง
สองเก้าแปดสองเก้าแปด
จังไรจริง
ๆอุ้มไม่ได้
มาใครใครจะซ่อมรถมาหน้าคุกใช่ปะแล้วมันจะมีรูข้างล่างอ่ะที่มันเข้าไปได้คันเดียว
เฮ้ยตำรวจตำรวจไล่ตำรวจตำรวจมาแล้วนะตรง
อยู่ไหนอะ
เรืออะไรกฎหมาย
ใครออกได้ออกนะ
ตำรวจไล่ผมอยู่ผมดึงให้อยู่คันนึง
เตอร์อยู่ไหนเตอร์
กว่าหนึ่งกว่าหนู
อยู่ข้างหน้าเลเวลและกฎหมายพี่ดิมัสอยู่ไหนอะ
เลเวลไร้กฎหมายออกเลยไวๆตำรวจ
มาโคตรมาโคตรไปเอาผมป่ะมาโคตร
ได้ได้ได้ผมไปหลังก็ได้คันไหนคันไหน
คุกใช่ปะ
อยู่หน้าอยู่เนี่ย
ตำรวจตาม
คุกไอตอนนี้รวมรวมหน้าคุกหน่อยใครใครไม่ได้อุ้ม
ไม่ได้ใช่ปะ
อย่าช้ากันดิเพื่อนไวๆหน่อย
รีบไปครับรีบไปรีบไปรีบไป
ตำรวจไล่ผมสองคันสามคัน
จุดจุด
ไหน
จุดจุดตรงไหนขอ
เรามีเรามีการตัน
โฮมโปรครับหน้าโฮมโปร
ไม่มีไม่มี
โปหน้าโฮมโป
ฮัลโหลไปช่วยเพื่อนหน่อยใครไม่ได้อุ้มมึงต้องช่วยเพื่อนก่อนนะเว็บแรกมึงต้องช่วยเพื่อนก่อนนะ
ได้ฟังมองหน่อยไปรวมหน้าโฮมโปรเลยเนี่ยช่วยเพื่อนเนี่ย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ